ก็ผม อืมไม่ได้มาเล่นนะครับ ผมจะมา สุ่ม แจ็คพอตอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็รอบที่แล้วก็ ทำอีเวนต์รีวิวใหม่นะครับ ก็ตอนนี้ผมมา สุ่มก็ได้ A บวกมาหนึ่งใบนะครับ ก็ขายสามใบ นะครับ ก็จะได้ตัวละคร ของอีเวนต์วันนี้นะครับ ราชาโจรสลัดนะครับ อาบิส ซัสนะครับ โอเค ขายแค่สามใบ A บวกนะครับ เพชรตอนนี้อยู่มีอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย นะครับ ว่า ดูที่ว่าจะได้ไหมครับ โอเคก็สุ่มหนึ่งร้อยนะครับ แมกกาแจ็คพอตหนึ่งร้อยเหมือนเดิมนะครับ ขอเป็น A บวกแล้วกัน โอ้โห จีเครื่องรางอีกแล้ว โอ้โห เปิดมาก็ได้จีเครื่องรางเลย อีกแล้วครับ ได้แว่นตา อุ้ยเงา อยู่ตรงกลางซะด้วย ได้แว่นตา โอ้โห อืม อืม จีอีกแล้วอ่ะ สามจีอ่ะ ตอนนี้ได้เงา เงา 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 แว่นตาอีกอะ โห จีอีกแล้ว โอ้โห แหม จีฮาโลวีนไม่ออกดีเกิน โอ้โห หมวก โอ้โห กลายเป็นตัวดิบ โอ้ย พลาดได้ไงวะเนี่ย ขอตรงกลางเผื่อ โอ้โห แว่นตาอีกแล้ว โอ้โห แม่ง โอ้โห จี้เลย โอ้โห ตรงซ้ายแม่งออกดีวะเฮ้ย หรือซ้ายดีวะ โอ้โห แว่นตา ตรงกลางบ้างดิ โอ้โห ตรงซ้ายอีกรอบนึง อือหือ ซ้ายอีกรอบนึง แว่นตาอีกแล้ว ตรงขวา โอ้โห จี้แล้ว เฮ้ย วันนี้สุ่มได้แต่จี้เลยวะ โอ้โห จี้ ไอ้การ์ด เอส บวกนะครับ โอ้โห ยังไม่ออกเลยครับช่วงนี้ อือหือ ไอตัวออกทางซ้าย โอ้โห เงาอีกแล้ว ตรงกลางแม่ง กล่องยับนี้ โอ้โห โอ้โห เงาแม่งทางซ้ายเฮ้ย โอ้โห ตรงกลางมี อือหือ เฮ้ยเงาแม่งไม่ออกว่ะเฮ้ย เออเห็นไหมอะไข่สอง โอ้โห ไอ้ตรงกลางเออไข่อีกหนึ่ง มา ขอแค่หนึ่งชิ้น หนึ่งใบหนึ่งใบเท่านั้นโอ้โหแว่นตา ขอหนึ่งชิ้น อือหือ ขอหนึ่งใบเท่านั้นอ่ะไอ้บวกอยู่ไซ ออกเถอะนะ แว่น โอ้โหเงาตรงซ้ายเฮ้ย โอ้โห อือหือ ห้าร้อยสุดท้าย สามร้อยสุดท้ายโอ้โหแว่นตา หนึ่งร้อยสุดท้าย โอ้โหหมดเลย ห้าร้อยเพชร มา ห้าร้อยเพชร อยู่สองพันเพชรรอบนี้ หมด โหเงามาอีก ที่ หมดเนื้อหมดตัวเอาเข้าตรง เงาเอ้ย โอเคครับก็ปิดที่เรียบกันเรียบเรียบร้อยแล้วครับ เย็ดแค่ พันสี่ ครั้งแรกเพชรพิวมันเท่าไหร่นะ เจ็ดพันก็ละละกับหมื่นหนึ่งอะอ่ะตีไปก็หมื่นหนึ่งไป หาย จะหมดเนื้อหมดตัวเป็นอีเวนท์ที่แบบ รอบแรกที่ปิดนะครับรอบนี้ แต่ก่อนไม่เคยปิด ทุกอีเวนต์เลยนะครับการ์ดละครนะครับ วันไหนมีการ์ดละครก็มาก็ไม่เคยปิดอีเวนต์สักทีเลยครับ เอาโอเคก็รับไปดีกว่า เยดโดก็มาแล้วนะครับอีโวนะครับ รับเลย ก็ตอนนี้ การ์ดตำนานก็ จะค่อยซื้อนะครับเพราะอีเวนต์นี้จนถึงวันที่หกพฤศจิกายนนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูให้ดูให้ดู นะคะชนสลัดนี่ มันกี่บาทละสามร้อยกว่าบาทใช่ไหม สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบถ้าจะซื้อเนี่ยครบครบเซตอะ นี่ไงวะ เนี่ย มันเท่าไหร่นะพันสองเท่าไหร่ พันสองห้าสิบใช่ไหม เออ มีทางจี้ด้วยไงจี้เฉพาะตัว เออได้นี่มาอีก พันสองห้าสิบ เดี๋ยวค่อยซื้อแล้วกัน อันนี้ หนึ่งพันเพชร สิบวัน เดี๋ยวค่อยซื้อ เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเค ก็ปิดกันที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวไหนวะ เลือกสามสิบ นี่ ได้มาแล้ว โอเคเดี๋ยวไปลองใส่ดูติดตั้ง ใส่ลมลาย อืม เรามาอัปเดตกัน เฮ้ยอย่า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  ลองครับ โอเคเอาไปเลย โอ้โหคูณสอง โอเค เดี๋ยวเพิ่มไอ้นี่ก่อน ครับผมช่องโอเค นั่นแหละ สวย ไม่ต้องเปลี่ยน อ่าเรียกเขาแล้วนี่นะเราก็รับสิครับ โอเค นี่มิลานี่แหละ ยุคสมัยต้นๆสายลมลายชอบ อ่ะโอเคแล้วก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ ปิดที่การละครเรียบร้อยนะครับอีเวนต์วันนี้นะครับก็ ช่วงนี้ก็จนเลยทีเดียวนะครับเพชรก็อยู่พันหนึ่งพันสี่ร้อยนะครับก็ เอาไว้ก่อนครับเก็บเพชรไว้ก่อน อันนี้ผมก็อย่าค่อยซื้อทีหลังนะครับเก็บตังค์ไว้ก่อนนะครับเหลือเวลาอีกตั้งห้าวันนะครับก็พอมีเวลาอยู่นะครับ โอเคก็ มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบดูแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของใครนะครับ อันไหนที่พูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็เอาไว้เจอกัน อี พี หน้านะครับคลิปหน้ากันนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็คงไม่มีอะไรก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ เทสเต็มว่ะ ครับ โอเค